วางแผนความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล แปด ล้านบาทนะด้วยเงินต้นเพียง สามแสน บาทนะฮะคลิปนี้จะเล่าถึงเอ่อทางลูกค้าที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเข้าไปวางแผนการเงินให้นะโดยที่ กราฟนี้ฮะก็คือจะเป็นข้อสรุปเลยโดยเส้นสีฟ้าก็คือตัวเบี้ยต่อปีนะที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะส่วนไอตัวเส้นสีแดงนะก็คือ asset ที่ลูกค้าเนี่ยจะวางเงินไว้นิ่งๆฮะแล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆนะเพื่อที่ให้ตัวมูลค่าของพอร์ตเนี่ยมันโตนะแล้วเอาผลตอบแทนที่ได้นะมาจ่ายค่าเบี้ยประกันนะการวางแผนแบบนี้นะจะทำให้ตัวลูกค้าเองอ่ะจะไม่ต้องที่จะเอาเงินส่วนอื่นฮะมาเติมเพื่อมาจ่ายเบี้ยประกันนะเขาก็สามารถใช้เงินต้นก้อนนี้นะเพียง สามแสน บาทนะฮะจะทำยังไงนะไปดูกันนะ โดยอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะด้วยที่ว่าลูกค้าเนี่ยมีอายุค่อนข้างน้อยนะคือปัจจุบันเนี่ยอายุแค่ สามสิบ ปีเท่านั้นเอง ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยก็จะค่อนข้างนานเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะที่ทำให้ใช้เงินต้นเนี่ยน้อยนะส่วนเรื่องที่สองนะเป็นเรื่องของความสามารถในการหาผลตอบแทนของตัวลูกค้าเองนะที่สามารถทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะ อย่างแรกนะตอนแรกที่ผมได้เข้าไปพูดคุยนะคือก็ต้องเข้าไปทำความเข้าใจนะฮะว่าวัตถุประสงค์ของเขานะคืออะไรนะก็ปกติเราวางแผนเพื่อค่ารักษาพยาบาลนะผมก็พยายาม สอบถามรายละเอียดนะว่าปกติเอ่อใช้บริการโรงพยาบาลไหนนะก็จริงๆตัวลูกค้าเองนะถึงแม้ว่าจะมีเวลค่อนข้างสูงนะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้บริการตัวโรงพยาบาลที่มีค่าใช้จ่ายที่สูงตามนะซึ่งคุยกันแล้วว่าโอเคความคุ้มครองอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านนะน่าจะเพียงพอหรือว่าในกรณีที่ถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมานะก็จะเบิ้ลตัวความคุ้มครองเป็น สิบหก ล้านนะ ส่วนที่สองนะหลังจากที่เราประเมินความต้องการลูกค้าได้เสร็จนะเราก็จะมาดูนะว่าเราจะสามารถช่วยเหลือยังไงนะให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีระยะเวลาที่นานพอจริงๆในการวางแผนการเงินนะเราสามารถลดต้นทุนในการที่จะจ่ายเบี้ยประกันได้เช่นกันนะจะทำยังไงไปดูกันนะ อย่างแรกฮะก็คือผมก็มา ดูตารางเบี้ยของลูกค้านะก็โอเคทั้งหมดที่เขาต้องจ่ายจริงๆนะก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ล้านนะสมมติถ้าเกิดเก็บเป็นเงินสดนะ สี่จุดสี่ ล้านแต่ว่าได้ความคุ้มครอง แปด ล้านนะอย่างแรกเลยนะโดยปกติเบี้ยประกันนะถ้าเกิดเราจ่ายตลอดตลอดนะโดยปกติแล้วฮะจำนวนเงินที่เราจ่ายจะน้อยกว่าตัวเบี้ยความคุ้มครองของเราอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหนึ่งนะหรือว่าในกรณีที่เกิดมีการเคลมก้อนใหญ่ๆขึ้นมานะกรณีที่เราเก็บเป็นเงินสดไว้นะเงินสดนั้นก็จะหายไปเลยนะแต่ว่าตัวความคุ้มครองของประกันสุขภาพอะปีต่อมาตัว แม็กซิมัมของความคุ้มครองมันก็จะเด้งกลับไปอยู่ที่เท่าเดิมอะอย่างในเคสนี้สมมติถ้าเกิดมีอายุเยอะขึ้นนะมีการเคลมด้วยค่ารักษาเช่นหนึ่งล้านบาทนะรวมอัตราเงินเฟ้อเข้าไปจากแปดล้านจะเหลือในเจ็ดล้านนะในปีนั้นแต่พอปีต่อมาจ่ายเบี้ยประกันปกตินะตัวความคุ้มครองจากเจ็ดล้านนะก็จะกลับไปอยู่ที่แปดล้านเช่นเดิม อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของตัวประกันนะฮะ แล้วผมก็ได้มีการสอบถามลูกค้าเพิ่มเติมนะ อ๋อโอเค เขาสามารถนำเงินไปทำธุรกิจนะ โดยที่ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้นะ ซึ่งอันนี้คุยดูแล้วว่าโอเคระยะยาวเนี่ย อาจจะทำได้สม่ำเสมอนะ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่ได้สม่ำเสมอเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะมีการมาปรับปรุงและรีวิวนะ แต่ว่าเบื้องต้นแล้วผมก็นั่งเคาะตัวเลขให้นะ ก็คือเราเนี่ยจะใช้เงินสดนะที่ประมาณ สามแสน บาทนะ โดยให้มันเนี่ยโตขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เอาไอ้ตัวผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะมาจ่ายเบี้ยประกันนะ ส่วนที่เหลือนะเราก็จะเอาไปเติมเงินต้นไปเรื่อยๆนะ ผ่านไปจนถึงอายุ เก้าสิบ นะ ก็ลูกค้าจะได้รับความคุ้มครอง แปด ล้านตลอดนะ ตั้งแต่ สามสิบ ถึง เก้าสิบ เลย โดยที่เงินต้นก้อนนี้ สามแสน บาท ก็จะโตไปอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสาม ล้านบาทด้วยนะ โดยที่มีความคุ้มครองอยู่ตลอดทางนะ ซึ่งอันนี้ลูกค้าก็แฮปปี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแน่นอนฮะเราวางแผนกันค่อนข้างไกลนะฮะ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องเตรียมรับมือไว้แน่นอนนะเรื่องการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะในกรณีที่ถ้าเกิดมี worst case ขึ้นมาหรือว่าการปรับกลยุทธ์การลงทุนนะถ้าเกิดว่าผลตอบแทนที่ลูกค้าทำได้มันลดลงมาเราจะเพิ่มตัวเงินทุนได้ไหมในการลงหรือว่าการวางแผนกระแสเงินสดนะเนื่องจากว่าทำธุรกิจด้วยก็ต้องมาดูกันนะว่าตัว cash flow เป็นยังไงฮะหรือว่ามีการตรวจสอบนะผลตอบแทนอยู่สม่ำเสมอนะหรือว่ามีการรีวิวกันตลอดนะ ก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะแล้วสนใจนะก็ เบื้องต้นนะทางผมและทีมงานนะก็คือให้คำปรึกษาได้ฟรีเลยนะแล้วก็เราก็จะมารีวิวกันก่อนนะว่าปัจจุบันเนี่ยเออตัวพื้นฐาน background ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะเราก็จะมาดูว่าปัจจุบันแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงนะและเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่ตอบโจทย์ทุกคนที่สุดนะแล้วก็คอยรีวิวหรือว่าปรับปรุงแผนกันตลอดนะถ้าเกิดใครที่สนใจนะก็สามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานได้นะหรือว่าต้องการคำแนะนำใดๆนะหรือว่ามีคำถามอะไรสงสัยนะจริงๆก็สามารถพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เช่นกันนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ